บทที่ หก ผลการทดสอบ ควินคิดว่าเรื่องทั้งหมดนี้ไร้สาระ เขาเห็นชัดเจนว่าเจนมีข้อมูลเกี่ยวกับเขาจากโรงเรียนเก่าแล้ว พวกเขารู้ว่าเขาไม่เคยมีความสามารถมาก่อน ปัญหาคือควินกำลังดิ้นรนตัดสินใจว่าจะทำอย่างไร ก่อนมาโรงเรียนทหาร ควินได้ทำการวิจัยด้วยตัวเอง เขารู้ว่าทหารให้หนังสือความสามารถกับนักเรียนทุกคนที่ไม่มีความสามารถ หนังสือความสามารถที่ให้แต่ละเล่มเหมือนกัน เป็นหนังสือความสามารถดิน เหตุผลที่พวกเขาทำเช่นนี้ เพื่อให้นักเรียนที่ไม่มีความสามารถมาก่อน รู้สึกเป็นหนี้บุญกับทหาร ไม่เพียงแต่นั้น ทหารยังควบคุมหนังสือความสามารถดินเกือบทั้งหมด หมายความว่าหากคุณต้องการเพิ่มความแข็งแกร่ง คุณต้องภักดีต่อทหาร และพวกเขาจะให้พลังมากขึ้นแก่คุณ ก่อนที่ควินจะค้นพบความสามารถของตัวเอง เขาคิดว่านี่เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับเขา แม้ว่าเขาจะไม่อยากเข้าร่วมกับทหารหลังจากสองปี ความสามารถดินก็มีประโยชน์ มันง่ายสำหรับการจ้างงาน เพราะความสามารถดินมีประโยชน์ในการก่อสร้าง นี่คือจุดที่ปัญหาเข้ามา ควินที่มีความสามารถอยู่แล้ว หมายความว่าเขาไม่สามารถเรียนรู้ความสามารถใหม่ได้ หนังสือความสามารถนั้นไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิง ไม่เพียงแต่นั้น ควินแน่ใจว่าพวกเขาจะติดตามนักเรียนทุกคนที่ได้รับหนังสือความสามารถ หมายความว่าครูจะคาดหวังให้เขาใช้พลังดินในครั้งต่อไปที่เจอกัน ควินหายใจลึกและพูด ฉันไม่มีความสามารถ เหมือนเดิม ชายคลุมฮูดที่ยืนข้างๆเธอ ส่งหนังสือให้เธอ แล้วส่งให้ควิน ตอนแรกควินรับหนังสือจากเจน แต่ทันใดนั้นหน้าจอแจ้งเตือนก็ปรากฏขึ้น ไม่สามารถเรียนรู้ความสามารถนี้ได้ ต้องการแปลงหนังสือเป็น สิบ เอ็กซ์ พี หรือไม่ ควินคาดหวังข้อความแรกในระดับหนึ่ง แต่ข้อความที่สองทำให้เขาแปลกใจจริงๆ ควินอยากจะเอาหนังสือและใช้เป็น เอ็กซ์ พี มาก แต่เขารู้ว่าจะมีคำถามถามในภายหลัง ขอโทษนะ แต่ฉันไม่เอา ควินพูด ขณะส่งหนังสือคืนให้เจน นักเรียนที่มองและผู้สอนที่ยืนอยู่ต่างตกใจ เจนไม่เคยประสบสิ่งแบบนี้มาก่อน ในการทำงานเป็นผู้สอน ห้า ปี นี่เป็นครั้งแรกที่คนที่ไม่มีความสามารถปฏิเสธหนังสือ ขอเวลาสักครู่ จากนั้นเจนยืนห่างจากกลุ่มนักเรียน พอที่พวกเขาจะไม่ได้ยินอะไร ใช่ ใช่ เขาบอกว่าไม่เอาหนังสือความสามารถ ฉันควรทำอย่างไร เจนพูดผ่านหูฟัง ให้เขาทำการทดสอบ ชายลึกลับบนโทรศัพท์พูด เมื่อชายคนนั้นวางสาย เขาไม่สามารถไม่คิดได้ว่าควินเป็นนักเรียนที่น่าสนใจ เขาเริ่มมองไฟล์ของควิน และสิ่งที่เขาพูดดูเป็นความจริง นักเรียนไม่มีความสามารถ และไม่มีความเกี่ยวข้องกับกลุ่มเพียว มาดูกันว่าเธอจะอยู่รอดในโลกที่โหดร้ายนี้ได้นานแค่ไหน ควิน ชายคนนั้นพูด กลับมาที่สนามทดสอบ เจนได้โทรหาผู้บังคับบัญชาเสร็จแล้ว และเริ่มเดินกลับไปหากลุ่ม ขอโทษที่ให้รอ เจนพูด เนื่องจากเธอไม่รับหนังสือความสามารถ เรายังต้องการให้เธอทำการทดสอบ ควินคิดว่าเรื่องทั้งหมดเป็นเรื่องตลก ถ้าควินไม่มีความสามารถจริงๆ พวกเขาก็รู้แล้วว่าผลการทดสอบจะเป็นอย่างไร จำเป็นต้องให้เขาทำการทดสอบหรือ รู้สึกเหมือนเหตุผลเดียวที่พวกเขาต้องการให้ควินทำต่อ คือทำให้เขารู้สึกอับอายและเล็ก ในที่สุดเขาจะเลือกไปกับทหาร และขอหนังสือความสามารถที่พวกเขาแจกจ่าย ตามมา เจนพาควินออกไปในสนามไกลขึ้น ที่ควินสังเกตเห็นว่ามีหลุมขนาดใหญ่ในพื้น รอยไหม้ และสิ่งต่างๆ มากมาย ทั้งหมดนี้เกิดจากผู้เข้าแข่งการทดสอบก่อนหน้า กรุณาทำลายเป้าหมายข้างหน้าให้เร็วที่สุด เจนพูด การทดสอบจะเริ่มทันที ทันทีที่เจนพูดจบ เป้าหมายสามอันโผล่ขึ้นมารอบๆ ในดินแดนรกร้าง อย่างรอยโผล่พวกมันเป็นเป้าโลหะกลมที่มีจุดสีแดงตรงกลาง ปัญหาคือเมื่อควินพยายามมองหาเป้าหมาย ทุกอย่างดูเบลอในระยะไกล ควินจึงตระหนักว่าสายตาที่สมบูรณ์ของเขาไม่ได้สมบูรณ์อีกต่อไป นี่เพราะฉันอยู่ในแสงแดดหรือ ควินคิด ควินไม่มีทางเลือก นอกจากวิ่งไปหาเป้าหมายแต่ละอันช้าๆ และชกพวกมันด้วยหมัดทีละอัน เวลาของเขาช้ามากแน่นอน จากนั้นมีการทดสอบอีกสองอย่างที่ควินต้องทำให้เสร็จ การทดสอบต่อไปเป็นการทดสอบความแข็งแกร่ง ควินถูกขอให้ชกเข้าไปในเครื่องจักรขนาดกลอง ควินใช้ความพยายามที่ดีที่สุด และตีกลองอย่างแรงที่สุด กลองสั่นและส่งเสียงเล็กๆ ในที่สุดแสดงตัวเลขดิจิตอลตรงกลาง ห้า ความแข็งแกร่ง เจนพูด ขณะบันทึกลงในแท็บเล็ต เมื่อการทดสอบสุดท้ายมาถึง พวกเขาได้นำเครื่องจักรอีกอันมา เครื่องจักรนี้เป็นวัตถุกลมใหญ่ที่มีรูมากมายด้านหน้า เมื่อการทดสอบเริ่ม เครื่องจักรยิงน้ำโฮโลแกรมเข้าผู้เข้าแข่ง ทั้งหมดที่ควินต้องทำคือ หลีกเลี่ยงการถูกน้ำโจมตี เครื่องจักรเพิ่มระดับ และในที่สุดเร็วขึ้น และยิงน้ำออกมามากขึ้น ในที่สุดควินถูกโจมตี และการทดสอบหยุด ความคล่องตัว ห้า เจนพูดอีกครั้ง ขณะบันทึกลงในแท็บเล็ต ควินได้ยินคำพูดจากปากของเจน แล้วเริ่มคิดว่ามีความเชื่อมโยงกับคะแนนที่เธอให้เขาหรือไม่ การทดสอบล่าสุดเป็นการทดสอบความแข็งแกร่ง และควินได้คะแนน ห้า คล้ายกับระบบของเขาที่ระบุว่าเขามีความแข็งแกร่ง ห้า จากนั้นอีกครั้งการทดสอบนี้เน้นที่ความคล่องตัวและได้คะแนน ห้า ซึ่งเท่ากับระบบของเขา นั่นหมายความว่าหากควินทำการทดสอบในกลางคืน คะแนนของเขาน่าจะเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่า นี่ยังหมายความว่าตราบใดที่เขา level up เขาสามารถเพิ่มคะแนนได้ เหมือนกับว่าความสามารถของเขาคือความสามารถในการพัฒนา แต่มีข้อเสียบางอย่างด้วย ตามที่คาดหวัง เจนพูด น่าเสียดายที่ระดับพลังปัจจุบันของเธอเป็นระดับหนึ่ง ควินกำมือและกลับไปยืนกับคนอื่น เขารู้ว่าวันข้างหน้าในฐานะผู้ใช้ระดับหนึ่งจะหนัก แต่นั่นจะไม่นานแล้ว หากคุณชื่นชอบตอนนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดตอนใหม่ทุกสัปดาห์ ในตอนหน้า ควินจะเริ่มชีวิตในโรงเรียนทหาร ในฐานะนักเรียนระดับหนึ่ง แต่ด้วยระบบแวมไพร์ที่สามารถพัฒนาได้ เขาจะเริ่มแผนการแก้แค้นอย่างไร ติดตามความตื่นเต้นต่อได้ในบทที่ เจ็ด โรงเรียนทหาร ขอบคุณที่รับฟังและโปรดติดตามต่อไปนะคะ